ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับที่ทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งอีกแล้ว เป็นแนวทาง1 สิงหาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันใบนี้ครับอินทรแนวทางดับบน แบ่งปันดับ 3ดับตัวเดียว3นะดับ3ตัวเดียวนะ ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียวท่านอินทรเจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับ ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย ก็แบ่งปันนะแบ่งปัน5 7 9 2 3 5 7 9 2 3ก็ แนวทางที่แล้วก็ ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 7 9 2 3เน้น5กับ2และก็3นะท่าน5 2 3นะ ก็เน้น3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แนวทางสน.โบนชุด2ก็แบ่งปัน2 3 4 9 2 3 4 9นะ ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากแนวทาง10หน่วยบน ก็อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2349 2349ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ พรายแก้วแบ่งปันชุดเดียวนะ639นะ639ก็แบ่งปันชุดเดียว639นะพรายแก้ว ก็คัดกรองโดยเต็ม และก็เต็มรอสอนอเต็ม10หน่อย คัดแล้วแบ่งปันชุดเดียว639นะ639ต่อไป ใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้หน่วยโบนชูนนะหน่วยโบนชูนจากหลายแนวทาง ก็แบ่งปันชูน1359ก็รวมชูนที่1359นะ ก็แบ่งปันรวมชูน4ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับแนวทางข้อมูลที่แบ่งปัน นิติจากปลาย แบ่งปันเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ หน่วยบนโชนสองเจ้านี้นะสองเจ้านี้ ชูน3589ชูน3ชูน5ชูน8ชูน9นะ สองท่านนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบุญ ก็รวมชูน นะรวมชูน3589นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ3589และก็135689ก็ชน3589ใบนี้ครับ ก็เป็น แนวทางให้ด้วยใจให้ด้วยใจ แบ่งปันโค้งบนล่าง27 37 49 28 38 48 29 39 49นะ ก็จับ5 6 7การ19นะ ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ให้โดยใจนะไปต่อกันเลยใบนี้ครับญาธิปดับ ญาธิปดับล่าง ก็แบ่งปันดับ 5ตัวเดียวนะ ดับ5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับ 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ดับตัวเดียว5ครับนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลย แนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ดับล่างอินทรนะ ดับล่างอินทรก็แบ่งปันดับ 4นะดับ4ดับ4ตัวเดียวนะ ต่อไปครับใบนี้ กุ้งใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แบ่งปันเด่นล่าง สรุปแล้วผ่าน2 1นะท่าน แบ่งปัน2 3 0 4 8 5ผ่าน2ผ่าน2แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 4 1แล้วก็2 3 0 8 4 1 2 3 0นะ ก็แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทางนะกุ้งเนาะ กุ้งเจ้าของแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ต่อไปครับไปนี้ก็เป็นแนวทางหลักหน่วย ชูนนะ บางครั้งก็ชูนหลายตัวบางครั้งก็ชูนน้อยตัวนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน3589 3589นะ แนวทางที่แล้ว2369 1,600แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3589นะ ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3589ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางบนตัวเดียว ก็ แบ่งปันนะแบ่งปัน3นะ ใบนี้ก็เป็นอดีตนะท่านอดีตเนาะ ต่อไปครับใบนี้แนวทางหลักร้อยแบบ5ตัวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4 5 6 2 3 4 5 6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็2 3 4 5 6แนวทางที่แล้วก็ ผ่าน3หลักร้อยนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4 5 6ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับชุดเดียวนะท่าน2 3ไพรเกี้ยวนะ ชุด2ตัว ชุด2ตัวนะ แบ่งปัน2 3 2 3คู่เดียว แบ่งปันคู่เดียวเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งตัวเดียวนะ ใบนี้ก็แบ่งปันวิ่ง4แบ่งปันวิ่ง4ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันวิ่ง3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่ง4ตัวเดียวเป็นแนวทางขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้ระเด่นนะท่านระเด่น แบ่งปันแนวทางบน2 3 2 3นะ แบ่งปัน2แล้วก็3แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางวิ่งบนครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันวิ่ง3ตัว บน แบ่งปัน1 3 9 1 3 9แบ่งปัน1 3 9นะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมนะ เดี๋ยวทันที่แล้วก็แบ่งปัน806สรุปแล้วก็ผ่าน6นะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็ แบ่งปัน139ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ สตางค์ดับล่างสตางค์ดับล่าง แบ่งปันดับ4นะท่านดับ4ดับ4นะดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียว ท่านสตางค์เนาะเจ้าของแนวทางนะ ท่านสตางค์ดับล่างไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ธนากรนะดับคู่ล่าง ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่าน 01 92 180 737 6 2 5 6 0 5 3 6 8 7 5 2 2 7 8 2 2 6 7 7 0 3 7 6 6 6 3 2 7 1 1 6 2 1 0 2 1 7 0 9 9 6 4 6 1 0 0 6 7 3นะก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ก็คลิปหน้าจอได้นะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็ท่านประกอบ วิ่ง0กับ1วิ่ง0กับ1นะ ก็ แบ่งปันชุด2 0 4 5 0 7 7 1 4 5 1 6 0 2 0 4 0 5 0 7 1 7 1 4 1 5 1 6ครับท่าน ก็ ขอบคุณมากครับนะแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางบนเนาะ บนตัวเดียวก็แบ่งปัน1ตัวเดียวนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่1ตัวเดียวนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็ถาแบ่งปันชุดดาบ2ตัวบนชุดที่2ก็แบ่งปัน6 9 9 6 9 0 0 9 4 7 7 4 6 3 3 6 8 0 0 8 0 1 1 0นะท่าน ก็ เป็นแนวทาง คู่ดับบุญคู่ดับบุญ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปัน สูตร3ตัวตรง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน792 792นะ792แนวทางที่แล้ว336แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน792ครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันตัวเดียวนะท่านแบ่งปันวิ่ง9นะ แนวทางบนล่าง ตัวเดียวก็แบ่งปัน9ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน6ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวเป็นแนวทางครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วเร็วทันใจต่อไปครับใบนี้ TD:8899 ล่างตรอง3ชุด ล่างตรอง3ชุดนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน21ก็ผ่านนะ89ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ71 72 73 71 72 73แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจนะ ต่อไปครับใบนี้ก็แนวทาง2ตัวบนล่าง ก็ แบ่งปันนะ93 94 03 04 2 1 3 1 4 93 94 03 04 1314แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ6336ครับท่าน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านนะเราก็เจอกัน คลิปใหม่คลิปต่อไปนะ นี่93นะแล้วก็94 03 04 13 14นะ ก็รวม 6 คู่เป็นแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม